สวัสดีค่ะ อันค่ะ
สวัสดีค่ะ ตองค่ะ
วันนี้นะคะเราจะพามาดูโครงการในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ คือโครงการแก้มลิงนั่นเอง ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะตอง
คลองภักดีรำไพจังหวัดจันทบุรีค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปะเราตามมาดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ ก็โครงการที่เราเลือกมาเป็นโครงการตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ก็คือ โครงการแก้มลิงก็คือโครงการกักเก็บน้ำนั่นเองค่ะ อันนี้คือที่ไหนคะ
คลองภักดีรำไพค่ะ
เดี๋ยวเชิญเพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ
โครงการแก้มลิงพระราชดำริจากพฤติกรรมลิง แนวคิดโครงการแก้มลิงเกิดจากการที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า มีพระราชดำรัสถึงลิงที่อมกล้วยไว้ในกระพุ้งแก้มได้คราวละมากๆ โดยมีพระราชกระแสอธิบายว่า ลิงโดยทั่วไปถ้าเราส่งกล้วยให้ ลิงจะรีบปอกเปลือกเอาเข้าปากเคี้ยว และนำไปเก็บไว้ที่แก้มก่อน ลิงจะทำอย่างนี้จนกล้วยหมดหวีหรือเต็มกระพุ้งแก้ม จากนั้นจะค่อยๆนำออกมาเคี้ยว และกลืนภายหลัง
ประโยชน์ของโครงการแก้มลิง แก้มลิงเป็นโครงการอเนกประสงค์สำคัญยิ่ง เพราะไม่เพียงแต่ช่วยบรรเทาอุทกภัยให้กับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเท่านั้น แต่ยังช่วยระบายน้ำจากภาคเหนือลงสู่อ่าวไทยตามจังหวะการขึ้นลงของระดับน้ำทะเล โดยอาศัยโน้มถ่วงของโลกและการสูบน้ำที่เหมาะสม ทั้งยังเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำตามคูคลองธรรมชาติในช่วงฤดูฝนอีกด้วย นอกจากนี้ โครงการแก้มลิงยังช่วยป้องกันการรุกล้ำของน้ำเค็มในช่วงฤดูแล้ง ไม่ให้น้ำเค็มจากทะเลไหลเข้าสู่แม่น้ำลำคลองและพื้นที่การเกษตร รวมทั้งแก้มลิงยังสามารถเก็บกักน้ำจืดไว้ด้านเหนือประตูระบายน้ำ ประชาชนจึงสามารถนำน้ำไปใช้ประโยชน์ในด้านการเกษตรกรรม อุตสาหกรรม และการอุปโภคบริโภคอีกด้วย ที่สำคัญ โครงการแก้มลิงยังมีส่วนสำคัญในการช่วยอนุรักษ์น้ำและสิ่งแวดล้อม เนื่องจากน้ำที่ถูกกักเก็บไว้ในแก้มลิงต่างๆ เมื่อถูกระบายสู่คูคลอง จะไปช่วยบำบัดน้ำเน่าเสียให้เจือจางลง กระทั่งผลักดันให้น้ำเน่าเสียเดิมที่มีอยู่ถูกระบายออกไปได้ในที่สุด และแม้วันนี้พระองค์จะเสด็จสู่สวรรคาลัย แต่พระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่จะสถิตอยู่ในใจคนไทยชั่วกาลนาน ไม่ต่างจากโครงการพระราชดำริต่างๆ ที่จะก่อประโยชน์แก่ลูกหลานเราสืบไป ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้